ถ้าไม่อยากให้ลูกหลานสึกไว ห้ามทำสิ่งนี้ คือผมต้องขอเท้าความก่อน ก่อนที่ผมมาบวชเนี่ย ผมทำงานอยู่ปั๊มน้ำมัน ในระหว่างนั้นน่ะ ผมมีภูมิเดิมคือชอบศึกษาธรรมะ ชอบอ่านหนังสือธรรมะ ชอบซื้อมาอ่าน จนมีครั้งนึงเคยขอผู้จัดการไปปฏิบัติธรรมที่แถวสระบุรี ตอนแรกตั้งใจจะไปสิงห์บุรี วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญ แต่จับพลัดจับผลูไปที่สิงห์บุรีได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งผมดูตามหนังสือแล้วหนังสือเขาบอกว่ามีที่ปฏิบัติธรรมตรงไหนบ้าง ผมก็ไป พอผมกลับมาละ อยู่ประมาณสัก 2-3 เดือน ผมอยากจะบวชขึ้นมา ผมก็ไปบอกพ่อบอกแม่บอกย่าว่าอยากบวช ตอนแรกจะบวชอีกวัดนึง ซึ่งวัดนั้นมันเป็นสถานที่เรียน แต่พ่อกับแม่ว่าความเห็นพร้อมกันว่าวัดนี้มันใกล้บ้านก็เลยให้บวชที่นี่ ผมก็เลยมาบวชที่นี่ แล้วในระหว่างบวชเนี่ย คือเขาพูดกันว่ามักจะมีมารมาผจญ ผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ผมก็อยู่แต่บ้าน ก็ไปซ้อมบทสวดมนต์ ซ้อมจนได้ แล้วภายในใจตั้งใจจะบวชปีนึง ซึ่งผมอยากรู้ว่าภายในปีนึงเนี่ย กิจกรรมที่วัดภายในปีนึงเนี่ยทำอะไรบ้าง ผมสึกออกไปผมจะรู้แค่นี้ นี่คือเหตุผลง่ายๆเลย ระหว่างที่ผมบวชมาก็มีพระพี่เลี้ยงคอยสอนว่าสอนพับผ้า สอนสวดมนต์ สอนทำยังไง สอนปฏิบัติทุกอย่าง ซึ่งผมก็ซึมซับก็เรียนมา จนพระพี่เลี้ยงเขาสึกหนีผมไปหมดละ จนผมอยู่รูปสุดท้าย กลายมาเป็นพระพี่เลี้ยงคนอื่น คราวนี้มีโอกาสตอนนั้นได้วุฒิแค่ม.6 อยากจะได้วุฒิป.ตรี ก็เลยมีโอกาสคุยกับหลวงพี่ที่วัดว่าทำยังไงดี หลวงพี่ก็แนะนำว่าไปบวชเรียนดีกว่า แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ได้ป.ตรีหรอก ผมก็ตัดสินใจไปบวชเรียน แต่การบวชเรียนเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 4 ปีจบ แต่ปีนึงเนี่ยต้องปฏิบัติศาสนกิจ ปีนั้นปี 57 ถ้าจบก็ประมาณ 62 ซึ่งผมก็อยู่นานประมาณถึง 62 เลย พอ 62 อ่ะมันมีโอกาสได้เจอพระสหธรรมิก ได้ไปอบรมตามที่ต่างๆ ไปจังหวัดต่างๆ ไปเป็นวิทยากร มันก็เลยอยู่นานไป ประมาณไหลมา 2 ปี 3 ปี ในระหว่างนั้นน่ะ ซึ่งผมก็มีพระใหม่มา แล้วผมสังเกตพระใหม่ที่เขาอยากสึกไวอ่ะ เกิดจากโยมพ่อโยมแม่ของพระใหม่ คืออย่างนี้ เวลาลูกหลานบวชอ่ะ โยมพ่อโยมแม่ของพระใหม่ก็บอกอย่างนี้ ให้อยู่นานๆนะ เอาสักพรรษานึงนะ ซึ่งพระใหม่บางคนเขาก็แบบไม่ชอบอ่ะเขาอยากอยู่สัก3 วัน 7 วันหรือว่าสักเดือนนึง แล้วพอมาพูดอย่างเงี้ยอยู่นานๆสักปีนะ2 ปีนะ มันจะรู้สึกหงุดหงิด พอรู้สึกหงุดหงิดอ่ะมันเหมือนแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเขาก็เลยสึกออก อันนี้เป็นเคล็ดลับถ้าลูกหลานใครได้บวชอ่ะ เราอย่าไป บอกเขาอย่างนั้นดีกว่าว่า ให้อยู่นานๆนะเราควรไปบอกเขาแบบนี้ ตามใจอยู่ได้เท่าไหนก็อยู่อยากสึกก็สึกแบบนี้มันจะมีความเกรงใจมากกว่ามันจะแบบเขาจะอยู่แบบสบายใจเขาสึกตอนไหนเขาก็ไม่รู้สึกผิด อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็มีประมาณนี้